สวัสดีครับผมทีมงานเสพติดFishingครับวันนี้มากันยามเย็นเลย ก็ วันนี้มีโอกาสได้มาตกหลิว Nigth Fishing ครับตอนกลางคืนวันนี้อยู่ อยู่หมายธรรมชาติกลางป่าเลย ก็ขับรถมาจากหมู่บ้านขึ้นมาก็ประมาณ สัก ห้ากิโล ก็เงียบ ไม่มีคนเลย ก็ตอนนี้ก็นั่งตกหลิวอยู่ ก็หลังเลิกงานครับ ก็ไม่ได้ไปไหนก็ มาทำคลิปให้นาๆตอนช็อตตอนกลางคืนหน่อยว่า อ่างนี้จะมีปลากินตอนคืนหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวฝากนะนะที่ติดตาม ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปครับ วันนี้คนเดียวใช้เดียว หลิว Nigth Fishing มาครับตามดูเลย นี่เป็นนิด งาม ปลาดุกปลาดุก มาได้ไงครับปลาดุก ดึกๆแบบปลามา หลายประเภทเหลือเกิน มีปลาดุกด้วย ก็ปลานิลก็เริ่มขยับไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไปลุยต่อครับลุยต่อ มาอีกแล้ว ปลานิล ไซส์กลางห้าว เริ่มขยับไซส์ขึ้นมาแล้วครับ นี่เริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย ปลานิล สวยสวยสวย นี่ปลานิลสวยสวย ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมก็ วันนี้ Nigth Fishing หมายธรรมชาติกลางป่า คนเดียววันนี้ก็ สนุกอยู่ครับพอได้มันมันอยู่ก็มีปลาเข้าเรื่อยๆแล้วก็ได้บ้างหลุดบ้างก็มาดูผลงานครับปลาไม่ใหญ่ครับปลาไซส์เล็ก นี่ ก็พอได้นะครับ สวยๆพอได้ทำกับข้าวครับสามชั่วโมง กับอาหารเสพติดนะครับตัวเดิม ใช้ตัวนี้ตลอดครับผมตกชิงหลิว หมายไหนใช้ได้ผลหมดนะครับก็ ฝากนะนะช่วยติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็ไปวันนี้ก็พักก่อน ก็ ใกล้จะเที่ยงคืนละเดี๋ยวต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนพรุ่งนี้ทำงานต่อไว้เจอกันทริปหน้าครับผมบ๊ายบาย